สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ จะเห็นได้ง่ายมากว่าปัจจุบันเหตุใดผู้นำลาวและรัฐบาลลาวจึงต้องพยายามและส่งเสริมคนลาวให้ไปศึกษาต่อในประเทศเวียดนามจำนวนมาก แม้จะมีอุปสรรคในเรื่องของภาษาและสุ่มเสี่ยงที่จะจบมาแล้วจะไม่มีงานทำก็ตาม และไม่เคยคิดจะส่งเสริมให้คนลาวมาศึกษาในประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลย 1. การออกมาพูดมั่วๆของนักวิชาการลาวที่อุปโลกแต่งตั้งมาจากรัฐบาลลาวถึงการเรียกร้องแผ่นดินอีสานว่าเคยเป็นของลาว และภาคกลางของไทยทั้งหมด จรดภาคตะวันออกนั้นเคยเป็นของเขมรก็ล้วนแล้วแต่เป็นความจงใจสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเพื่อสร้างความเชื่อต่อคนลาวว่าที่ประเทศลาวไม่เจริญนั้นเพราะถูกชาวสยามมาปล้นเอาแผ่นดินไปทั้งที่ความเป็นจริงนั้นที่ประเทศลาวไม่เจริญรุ่งเรืองสักครั้งนั้น ล้วนเกิดมาจากการผูกขาดอำนาจของผู้นำลาวและพวกพ้องที่ไม่มีสติปัญญาและไร้ความสามารถที่จะนำพาประเทศลาวให้เจริญรุ่งเรืองได้ 2. การสร้างเรื่องเท็จต่อประชาชนของตนเองว่าสยามมาปล้นเอาพระแก้วมรกตของลาวไปและรับปากว่าจะนำมาคืนลาวแต่สยามก็ไม่เคยนำพระแก้วมรกตมาคืนสักทีจึงเป็นสาเหตุทำให้แผ่นดินของลาวพบแต่ความยากจนและทุกข์ยากลำบาก ไม่เจริญรุ่งเรืองสักทีแต่แท้จริงแล้วลาวไม่เจริญรุ่งเรืองมาเป็นชาติก็ล้วนเกิดจากการผูกขาดอำนาจของผู้นำลาวการคอร์รัปชันกันอย่างหนักต่อแผ่นดินลาวการสร้างเขื่อนทำลายป่าไม้จำนวนมหาศาลเพื่อนำมาขายและเป็นหนี้จีนจนหมดปัญญาใช้หนี้ได้การโกหกและแอบตัดไม้ในพื้นที่ป่าสงวนจำนวนมากมายเพื่อส่งขายเวียดนามและนำเงินมาเข้ากระเป๋าของพวกพ้องตนเองทั้งสิ้น จนทำให้แผ่นดินลาวกลายเป็นแผ่นดินที่แห้งแล้งประชาชนทุกข์ยากลำบากกันทั่วประเทศ เรื่องความจริงของพระแก้วมรกตที่คนไทยและคนลาวควรต้องรู้ความจริงเอาไว้ว่า พระแก้วมรกตจริงๆนั้นมาจากไหนและควรไปศึกษาให้เข้าใจจากบันทึกหมายเหตุของอาณาจักรสุโขทัยด้วย และคนลาวไม่ควรปล่อยให้ผู้นำตนเอง นักวิชาการตนเองมาสร้างเรื่องเท็จจากปากที่พูดกันขึ้นมาลอยๆและมั่วและไม่มีหลักฐานมาอ้างอิงสักอย่างเพราะพวกเขานั้นคิดว่าคนในชาติตนเองนั้นโง่หลอกง่ายและสุดท้ายก็เสี้ยมให้คนลาวเกลียดคนไทย เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง ในการครอบครองอำนาจให้นานสุดต่อไป ในรัชสมัยนั้น ในประวัติศาสตร์ใครๆเขาก็รู้ว่าอาณาจักรสุโขทัยของพ่อขุนรามคำแหงนั้น ยิ่งใหญ่ขนาดไหนและมีอำนาจการปกครองที่เจริญรุ่งเรืองและยาวนานมากกว่าในยุคของอาณาจักรสุริยะวรมันเสียอีก หลังจากอาณาจักรขอมล่มสลายลง จากการแผ่อำนาจการปกครองลงมาของอาณาจักรสุโขทัย ว่ากันว่าในยุคสมัยนั้นอาณาจักรสุโขทัยแผ่ขยายอำนาจการปกครองกินพื้นที่ประเทศไทยประเทศลาวประเทศเขมรและเวียดนามทั้งหมด ไปจรดแผ่นดินเขตจีนในหลายพื้นที่ และนิสัยของพระองค์ใครๆก็รู้ว่า เมื่อทรงทำศึกชนะแล้วก็มักจะยกให้กษัตริย์และผู้ครองนครนั้นขึ้นปกครองแผ่นดินกันเองแต่ให้ยกแผ่นดินนั้นเป็นประเทศราชขึ้นตรงต่ออาณาจักรสุโขทัยทั้งหมดและในประวัติศาสตร์ของไทย ยังได้บันทึกเอาไว้ว่าอาณาจักรสุโขทัยในราชวงศ์พระร่วงนั้น ยังเป็นผู้สร้างอาณาจักรกรุงอโยธยาขึ้นมา แล้วเป็นปฐมกษัตริย์แรกที่เข้ามาปกครองกรุงอโยธยารวมไปถึงการปกครองทั้งอาณาจักรขอมศรีโคตรบูรณ์พุกามล้านนาล้านช้างสุวรรณภูมิมอญแต่ไม่พบการบันทึกว่ามีอาณาจักรเขมรในประวัติศาสตร์จึงคาดว่าชาวเขมร เพิ่งเกิดขึ้นมานั้น ตอนหลังอาณาจักรชัยวรมันล่มสลายลงและคาดว่าเขมรน่าจะเป็นชนชั้นแรงงานทาสมีหน้าที่ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ ส่งเป็นเสบียงให้กับผู้ปกครองแผ่นดินนั้นๆซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อความที่น่าสนใจจากคุณเดชานฤนาถที่ได้โพสต์ข้อความประวัติศาสตร์และความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองภายในอาเซียน หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ อยากให้คนไทยและคนลาวฟัง ในสภาลาวไม่ใช่มีตัวแทนประชาชนออกมาพูดเตือนสติประธานสปป.ลาวที่ผูกขาดการปกครองประเทศมาอย่างยาวนาน และวางแผนและร่วมมือกับนักวิชาการลาวกุเรื่องขึ้นเองและสร้างตำราเรียนหลอกคนในชาติตนเองมาอย่างยาวนาน และโยนความผิดให้กับประเทศไทยด้วยการสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเมื่อพวกพ้องรัฐบาลของตนบริหารล้มเหลว ในสภาลาวดร.คำเผย ปานมาลัยทองได้ออกมาพูดเตือนสติประธานลาวจับใจความเป็นในๆว่าเรายังจะสร้างเรื่องโกหกให้กับคนในชาติของเราไปอีกนานแค่ไหนเราจะปลูกฝังลัทธิจอมปลอมให้กับคนในชาติไปอีกนานแค่ไหน สิ่งที่รัฐบาลพูดกรอกหูประชาชนทุกวันมันคือความจริงหรือการสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาการปลูกฝังแนวคิดให้คนในชาติเกลียดชังผู้อื่นโดยที่ไม่มีการสืบหาความจริงและใช้แต่อำนาจบีบบังคับ ให้คนอื่นต้องเชื่อและ ถ้าไม่เชื่อก็มีการทำร้ายคนอื่นเพื่อบีบบังคับ ให้เชื่อ ตามความเชื่อของตน ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปคนลาวรุ่นใหม่ๆที่เกิดมาก็ต้องถูกปลูกฝังให้มีความเชื่อและเกลียดชังคนอื่นโดยไม่ต้องมีการสืบหาความจริงกันแบบนี้มันจะถูกต้องไหม ผมก็ขอเสริมให้อีกว่าการปกครองใดๆ ที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงและการคงอยู่ของอำนาจพวกพ้องตนเอง ให้มีอำนาจยืนยาวให้ได้นั้น สิ่งแรกที่พวกเขาต้องรีบทำนั่นก็คือ 1. ทำให้ประชาชนโง่เพื่อจะได้ปกครองได้ง่าย 2. สร้างภาพและสร้างเรื่องเท็จหลอกประชาชนให้เกิดความกลัวและให้ศรัทธาผู้นำแบบไม่ต้องมีเหตุผล สองสิ่งนี้คือหลักนโยบายสำคัญพื้นฐานของลัทธิคอมมิวนิสต์ทุกประเทศที่สามารถคงอำนาจของพวกพ้องตนเองไปได้อย่างยาวนานหากปล่อยให้ประชาชน หูตาสว่างและมีความคิดที่ฉลาดขึ้นเมื่อไหร่ อำนาจเหล่านี้ก็จะหายหมดสิ้นไปทันที จึงไม่ต้องแปลกใจไปกับเหตุการณ์ที่ผู้นำลาวกับเขมรที่จำเป็นต้องพยายามสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเพื่อทำลายแผ่นดินสยามมาตลอดเพื่อใช้เป็นข้ออ้างและสร้างเรื่องเท็จให้อำนาจของพวกตนนั้นยังคงดำรงอยู่ต่อไป ได้ต่อในสถานการณ์ปัจจุบันดังนี้ 1. คนลาวหลายคนที่เข้ามาทำงานในไทย เริ่มฉลาดขึ้นมีความคิดมากขึ้นมีความเป็นอยู่ดีขึ้นได้เปิดหูเปิดตาและพวกเขาเริ่มได้สัมผัสกับความเป็นอิสระที่แท้จริงและความเห็นความเจริญรุ่งเรืองในระบอบประชาธิปไตยที่จับต้องได้ 2. คนลาวที่เข้ามาเรียนในเมืองไทยมีจำนวนมากขึ้นและได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความจริงที่ถูกต้องจากหลักฐานต่างๆที่มีบันทึกอยู่จริงทำให้เกิดสติปัญญาและมีความคิดสมัยใหม่และเริ่มตระหนักรู้ถึงการปลูกฝังกันมาแบบผิดๆในตอนเด็ก ที่ตนเองได้เรียนที่ประเทศลาว 3. คนลาวเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลของไทยเพิ่มมากขึ้นได้เห็นความเจริญทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์ที่ทันสมัยและได้เริ่มมานำเปรียบเทียบถึงความล้มเหลวและความล้าสมัยของการบริหารประเทศของผู้นำตนเอง 4. คนลาวที่อาศัยในประเทศไทยได้มองเห็นความแตกต่างในทุกด้านกับประเทศของตนเองได้มองเห็นโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตนเองได้ในขณะเดียวกันเมื่อพวกเขากลับประเทศลาว นั่นก็คือความสิ้นหวังในทุกๆอย่าง ใน 4 ประเด็นนี้ล้วนได้สร้างความสั่นคลอนต่อระบบผูกขาดการปกครองต่อประชาชนลาวของผู้นำลาวทั้งสิ้นดังนั้นการสร้างกระแสความเกลียดชังชาวสยามมาอย่างยาวนานให้กับประชาชนลาวการพูดถึงเรื่องเท็จของรัฐบาลลาวจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งของผู้นำลาวและการที่ภาคธุรกิจของไทยขับไล่แรงงานลาวกลับประเทศลาวให้มาก ขึ้นเท่าไหร่นั้น ย่อมส่งผลดีต่อผู้นำลาวและรัฐบาลลาวเพื่อให้ง่ายต่อการปกครองคนลาว และผู้นำลาวยังได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นจากการที่แรงงานลาวถูกส่งกลับบ้านและพวกเขานั้นก็พร้อมจะสร้างเรื่องเท็จต่อประชาชนว่าคนสยามนั้นชอบเอาเปรียบคนลาวมองคนลาวต่ำต้อยติดดินและไม่มีวันที่จะมีความจริงใจต่อคนลาว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อความที่คุณเดชานฤนาถได้โพสต์ขึ้นผ่านทาง Facebook หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ